สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวามาดูนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรที่จะต้องป้องกันไหม แล้ว เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนพยากรณ์กันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามหัศจรรย์โดมิโนจะบอกอะไรคุณ ชิ้นแรกได้ 2 2 นะคะ ชิ้นที่ 2สำหรับชาวราศีพิจิกได้ 7 6 นะคะ ชิ้นที่ 3 ได้ 5 8 ชิ้นที่ 4สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ได้ 7 9 และชิ้นที่ 5 ได้ 9 5 นะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก มหัศจรรย์โดมิโนบอกว่า ตัวตนของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แลดูมีนิสัยเหมือนเด็กมากไปสักนิดนึงทำอะไรถึงแม้ว่าจะแลดูเหมือนเด็กคนจะรู้สึกว่า เราเป็นคนที่น่ารักเข้ากับคนได้ง่าย แต่ถ้าเป็นเรื่องการทำงานแล้ว เจ้านายหรือว่าหัวหน้างานอาจจะมองว่าผลงานของคุณน้อยเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการที่เรียกว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ ต้องไปนู่นไปนี่พบปะเจอผู้คนหรือเป็นช่วงของการที่เรียกว่าอยากจะลันลาอาจจะเป็นการที่ชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวชอบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ทำให้คุณนะเป็นหนี้เป็นสินเกิดขึ้นได้จากการเฮฮาปาร์ตี้มากเกินไปนะคะ เป็นช่วงของ มีความเครียดเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะคะว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพิจิกการงานของคุณจะเป็นอย่างไรสำหรับใครที่เรียนจบมาใหม่ๆอาจจะเป็นช่วงของการได้แค่เพียงทดลองงานก่อนนะถ้าผลงานดีได้ทำต่อถ้าผลงานไม่ดีเขาก็อาจที่จะไม่รับคุณเป็นพนักงานประจำเพราะฉะนั้นจะต้องพยายามสร้างผลงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นว่าคุณเป็นคนมีความกระตือรือร้นคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบ ผลงานที่มอบหมายไปทำเสร็จต้องตรงตามเวลานะคะส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วคนที่ทำงานประจำในที่นี้เขาบอกว่าคนที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ของการที่จะได้มีงานท้าทายความสามารถเข้ามาเจ้านายอาจจะกำลังทดลองคุณอยู่ว่าคุณจะมีความสามารถไหม อาจจะเอางานท้าทาย งานที่คุณไม่ชำนาญ เอามาให้คุณทำ ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็มีเกณฑ์ของการก้าวกระโดดได้เลยทีเดียว แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ผลงานไม่มี มันก็อาจที่จะทำให้คุณย่ำอยู่กับที่นะคะ แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เขาบอกคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้ ถ้าใครมีธุรกิจอยู่แล้ว ก็มีเกณฑ์ของการที่กำลังคิดจะทำ โครงการอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ เป็นงานที่อาจที่จะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นักแต่ก็เรียกว่าอยากจะลองทำดูเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเองว่าคนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ หรือบางทีอาจจะเป็นว่าคนอื่นทำไม่ได้แต่ฉันคิดว่าฉันทำได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ลงมือทำธุรกิจก็มีเกณฑ์ของการว่าในเดือนมิถุนายนนี้มีเกณฑ์ว่าคุณกำลังจะลงมือทำธุรกิจนะ คุณอาจจะเป็นการทดลองทำเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ บอกก่อนเลยว่าใครที่เริ่มลงมือทำธุรกิจใหม่ๆ คุณอย่าเพิ่งสต็อกสินค้านะ คุณทำอะไรก็ตามให้ทำเป็น pre-order ไปก่อน ไม่งั้นแล้วคุณมีอากาศขออภัย คุณมีโอกาสนะคะ คุณมีโอกาสที่จะหมดเนื้อหมดตัวได้เลยทีเดียว จากการที่ว่ายังไม่รอบคอบ ยังไม่ชำนาญงานนะคะ ทีนี้สำหรับเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกบอกเลยว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักมันมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยหมดสิ้นเปลืองไปนะคะ ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกระวังการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวแบบชนิดที่เรียกว่าหาทางออกไม่ได้ อาจจะเป็นหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> คนที่เราดูแลนะคะ เกี่ยวกับด้านความรักคนที่เรารัก คนที่เราดูแล คนที่เรารัก เราต้องเป็นคนรับผิดชอบ จนเราเนี่ยต้องเครียดเองคนเดียวหาทางออกไม่ได้ ต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนเราเป็นหัวหน้าครอบครัว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ เปรียบเสมือนคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวเลยทีเดียว ระวังการเป็นหนี้นะคะ ระวังการเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่มันเป็นหนี้ระยะยาวอะที่มีโอกาสถูกฟ้องล้มละลายได้ มาดูถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสด คนโสดเขาบอกว่ามีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติ หรือคนต่างชาติ หรือ อาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะ ไม่ได้ต่างชาติ 100% หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศ หรือไปพักอยู่ต่างประเทศแล้วใช้ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ จะพบรักกับคนที่ใช้ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง อาจจะพูดไทยบ้าง ภาษาต่างประเทศบ้าง แต่ในที่นี้เขาไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นฝรั่งนะ อาจจะเป็นโซนเอเชียก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้เขาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ว่าจู้จี้จุกจิกกันมากไปสักนิดนึง ไม่คุณก็เขานะคะ ไม่คนที่ไม่คุณชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกก็จะเป็นคู่ครองของคุณที่จู้จี้จุกจิกเจ้าระเบียบกับเรา แล้วอีกฝ่ายหนึ่งต้องบอกเลยว่าแล้วอีกฝ่ายหนึ่งน้อยเนื้อต่ำใจอยู่แต่ไม่แสดงออกหรืออาจจะแสดงออกด้วยการนิ่งเฉยไม่มีการตอบโต้ เป็นการที่เรียกว่าสะสมอยู่ในใจ หรือบางทีเราอาจจะพูดนู่นพูดนี่ในทำนองที่เราไม่ได้คิดอะไร เกี่ยวกับเรื่องคนที่เราเคยรักคนที่เราเคยชอบแล้วเขาจะมีอาการของการหึงหวงเกิดขึ้นน้อยเนื้อต่ำใจเกิดขึ้นแล้วมีความรู้สึกด้อยค่าตัวเองว่าในตอนนี้เราไม่มีคุณค่าเขาไม่มีคุณค่าสำหรับเราแล้วหรือเราไม่มีคุณค่าสำหรับเขาแล้วเพราะบางทีคุณอาจจะไม่เป็นฝ่ายพูดเขาอาจจะเป็นฝ่ายพูดก็ได้นะคะ ทีนี้ <coughs> มาดูสำหรับเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกใครที่นอนไม่เป็นเวลากลางค่ำกลางคืนไม่นอนกำลังจะมีปัญหาเกิดขึ้นระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาททุกส่วนในร่างกายระวังการเป็นภูมิแพ้เป็นพิษนะคะภูมิแพ้เป็นพิษมันส่งผลได้หลายทางอย่างที่มาดามเห็นชัดๆเลยก็คือภูมิแพ้เป็นพิษที่โรคเป็นโรคผิวหนังแบบรักษาไม่หายอยู่ดีๆมันก็พุตรงนู้นพุตรงนี้ขึ้นมาแล้วมันก็ลุกลามได้นะคะหรือภูมิแพ้เป็นพิษในที่นี้ส่งผลทำให้คุณติดเชื้อได้ง่ายรับเชื้อมาจากทางอากาศ คนอื่นเขาอาจจะยังไม่เป็นแต่เราจะเป็นง่ายกว่าคนอื่นแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะใครที่นั่งทำงานกลางค่ำกลางคืนก็ยังต้องนั่งทำงานอยู่ทำหามรุ่งหามค่ำระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกด้วยนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุด้วยอาจจะเป็นส่งผลมาจากการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วต้องขับรถขับลาไปทำงานจะมีอุบัติเหตุมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นนะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแก้เคล็ดด้วยการที่ไปบริจาคเลือดถ้าบริจาคไม่ได้ก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพ เขาจะต้องดูดเลือดเราไปถึง2หลอดแต่ถ้าใครเกิดเจาะเลือดตรวจสุขภาพไปสักเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเมื่อเดือนที่แล้วแล้วอะไรเงี้ย ถ้าไม่ได้เจาะไม่ได้ก็ไปขูดหินปูนแบบรักษาเหงือกเพื่อให้มีเรื่องเสียเลือดแต่ถ้าทั้ง3อย่างเนี้ยมันทำไม่ได้หมดเลย คุณก็เข้าโรงพยาบาลเดินไปหาตู้บริจาคโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าสะดวกนะคะสะดวกแล้วก็ ใกล้บ้าน คุณก็เดินเข้าโรงพยาบาลไปตอนเข้าประตูโรงพยาบาลคุณก็พูดเบาๆว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วนะแล้วไปเดินหาตู้บริจาคบริจาคเท่าไหร่ก็ได้สุดแล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร และอธิษฐานว่าหากแม้นกำลังจะมีเพศภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ขอให้การทำบุญในครั้งนี้ช่วยปัดเป่าเพศภัยนั้นให้หมดสิ้นไปจากชีวิตคุณหรือถ้าขอให้หนักเป็นเบานะคะ แล้วก็หยอดตู้บริจาคเสร็จคุณก็เดินออกจากโรงพยาบาลพอกำลังจะพ้นประตูโรงพยาบาล คุณก็พูดเบาๆว่าหายป่วยแล้วนะออกจากโรงพยาบาลแล้วแล้วก็เดินออกไปห้ามเหลียวหลังกลับไปมองที่เดิมห้ามเหลียวหลังกลับไปที่โรงพยาบาลตรงไปที่รถแล้วขับออกไปเลยหรือถ้าใครไม่มีรถไปก็ ตรงออกนอกโรงพยาบาลไปเลยไปเรียกรถข้างนอกนะคะไม่ต้องไปนั่งรอตรงที่ในโรงพยาบาลมันเหมือนเป็นการเรายังไปไม่พ้นจากตรงนั้นเดินออกไปให้พ้นเลยเป็นการแก้เคล็ดนะคะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภกันบ้าง เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับผู้สูงอายุ ที่แก่กว่าเราก็ได้มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองตัวคุณอยู่แต่เขาบอกก่อนนะว่ามันเป็นทุกขลาภได้มาแล้วจะมีเรื่องเสียเงินออกไปไม่ได้เก็บเอามาใช้เองอย่างเช่นว่าคุณถูกหวยน้อยคุณก็มีเรื่องเสียเงินน้อยคุณถูกหวยเยอะคุณก็จะมีเรื่องเสียเงินเยอะเพราะว่าในนี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ย มีเกณฑ์ของการที่ว่า ทุกขลาภเกิดขึ้นได้เงินแล้วจะต้องเสียเงินนะคะทีนี้เรามาดูเคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีพิจิกมาดามจะให้ทั้งหมด3หัวข้อถ้าใครเป็นแฟนคลับมาดามจะรู้ว่า เคล็ดลับเสริมดวงที่มาดามให้เนี่ยส่วนใหญ่ให้ไปแล้วนะ มันจะ ไพ่เนี่ยจะบอกตรงกับเหตุการณ์ที่คุณกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนั้นเขาบอกว่าให้ตัดเล็บนะคะหัวข้อที่1บอกว่าให้ตัดเล็บในวันอาทิตย์วันอาทิตย์เกี่ยวกับอะไรลาภยศสรรเสริญเกียรติยศชื่อเสียงตัดเล็บในวันอาทิตย์ช่วงเวลา 16:10 น.ถึง 16:30 น.คุณตัดเล็บเนี่ยแล้วคุณใส่กระทงเล็กๆนะแล้วเอาไปลอยน้ำนะแล้วฝากแม่พระคงคาบอกฝากแม่พระคงคา ขอให้ลอยเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปขอให้ตัดขาดจากสิ่งที่ไม่ดีตัดขาดจากคนที่กำลังทำลายชื่อเสียงเราชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกตอนนี้กำลังถูกคนทำละใส่ร้ายป้ายสีทำลายชื่อเสียงคุณอยู่เพราะฉะนั้นการที่ตัดเล็บออกไปเพื่อที่จะได้ตัดคำพูดของเขาที่ใส่ร้ายป้ายสีเราทำให้เราถูก บั่นทอนชื่อเสียงนะคะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ย เกียรติยศชื่อเสียงเราถูกทำลายก็จะได้หมดสิ้นไปไม่มีใครมาทำร้ายเราได้นะ อีกหนึ่งหัวข้อเขาบอกว่า ให้ สักการะพญานาคนะคะในวันพุธในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ให้สักการะพญานาคท่องคาถาของพญานาคนะคะไปโหลดดูใน Google มีนะคะในวันพุธปีนี้อธิบดีแล้ววันพุธเนี่ยดาวพุธคือดาวคำพูดเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะไปพูดอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้น่าเชื่อถือนะคะพญานาคจะคุ้มครองคุณพูดอะไรดีๆพูดแต่สิ่งที่ดีๆแต่มีข้อแม้ห้ามไปสาปแช่งใครเพราะว่าผลกรรมมันจะกระเด็นสะท้อนกลับมาหาเรานะคะมันก็จะทำส่งผลทำให้เราเนี่ยไปพูดแล้วผู้หลักผู้ใหญ่หรือไปติดต่องานแล้วจะสำเร็จนะคะเพราะว่าวันพุธปีนี้อธิบดีอยู่นะ มาอีกหนึ่งหัวข้อที่ควรที่จะต้องทำนะคะคือสวดพระคาถาประจำวันจันทร์ในวันจันทร์เสริมเสน่ห์เลยพระคาถาประจำวันจันทร์ในวันจันทร์15จบในช่วงเวลา 6:30 น.ถึง 7 น. 15 จบมันเป็นคาถาสั้นๆเสริมเสน่ห์ตัวเราทำให้เราพูดอะไรรู้จักการพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนทำให้คนฟังรู้สึกว่าเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ ไม่ว่าพูดอะไรแล้วผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ร่วมงานหรือคนรอบตัวเราจะรู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์จังเลย เสริมเสน่ห์กับคำพูดตัวเรานะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิกแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ